สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนายเอ SuperWichai นะครับ วันนี้เราพามาที่งาน Eskimo Land นะครับ ที่ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ เป็นงานกินของกินอร่อยๆครับ ขนมาให้เพื่อนๆได้ลิ้มลองนะครับ อ่าบรรยากาศนี่ก็ชิลๆเพลงเพลินๆนะครับ นี่นอกจากของกินเราก็ยังมีพวกเสื้อผ้าด้วยนะครับ เครื่องประดับเราก็มีมานะครับ ของกินก็ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานขนมาเต็มพิกัดครับ มาเลือกมาชมก็ได้เลยนะครับ ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ นี่ลิตเติ้ลซีก็มีนะครับ โอ้โหอดใจไม่ไหวครับ ผมคงต้องจัดสักอย่างสองอย่างแล้วครับ โอ้โหของคาวของหวานเต็มครับเต็มเต็มครับ อ๋อต้องมาโดนเองครับ ต้องมาชิมมาโดนเองนะครับ งานเริ่มวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ มาโดนกันได้นะครับ